สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเอกวรพลในช่องเอกอุบลรถสวยเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับกระบะหลักหมื่นครับวัยรุ่นยุค 90 รู้ดีนี่คือ Mitsubishi L200 Strada นะครับรถกระบะหลักหมื่นนะครับคันนี้ผลิตปี 1996 หรือว่าปีไทยปี 2539 เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลพวงมาลัย power นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ EP นี้พาดู detail รอบคันนะครับในค่าตัวแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับมีอะไรน่าสนใจกับ Strada คันนี้เดี๋ยวพาดูไปพร้อมๆกันเลยครับผม เริ่มต้นที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าแบบนี้ตาเต็มแบบนี้คันนี้แปลงหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเดิมๆปี 39 เนี่ยมันจะเป็นตาหลุบมันจะไม่ใช่ตาเต็มแบบนี้นะครับกระจังหน้าก็จะไม่ใช่ทรงนี้แต่ว่าคันนี้แปลงหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วสีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมีริ้วรอยรอบคันเลยนะครับคันนี้สีผมให้อยู่ประมาณ 60% พอนะครับแต่ว่าโดยรวม body เนี่ยได้เดิมเลยนะครับผมรถได้เดิม สวยงาม ตามปีนะครับผมรถปี 39 ก็เก่าแหละแต่ว่าสีสันก็ไม่ค่อยสวยเนาะ 60% อย่างที่แจ้งไปครับดูรอบคันเลยครับผมจะประมาณนี้นะครับแต่ว่ารถคันนี้ได้ body เดิมก็คือในส่วนของนี่แหละโครงสร้างนะครับ หลังคา ประตู body ไม่มีชนหนักเลยคันนี้เนี่ยครับ สันหลังคายังเดิมๆอยู่เลยครับ รถได้สวยเดิมบางแต่แค่สีไม่สวยเท่านั้นเองย้ำเลยนะครับ โอเค เข้ามาดูภายในต่อเลยครับ ภายในก็จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ กระจกมือหมุน ได้พวงมาลัย power เบาะก็จะประมาณนี้นะครับ หลักหมื่นครับซื้อใช้งาน เข้าไร่เข้าสวนนะครับไม่ต้องซีเรียสราคา ประมาณนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ดูห้องเครื่องกันต่อครับ ห้องเครื่องคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดีเซล 2.5 เครื่องยนต์ 4D56 นะครับ ประมาณนี้เลยแห้งๆนะครับเครื่องแห้งๆได้พวงมาลัย power ด้วยนะครับนี่ คันหน้าก็มี มานิดโดนมานิดๆหน่อยๆนะครับ มาเลยครับผม ภาษีไม่ขาด ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้เอกสารครบเล่มพร้อมเป็นรถบ้านนะครับ คัสซีสวย ส่องดูคัสซีได้เลยด้านล่างคัสซีสวยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้เครื่องดีนะแอร์เย็น ได้พวงมาลัย power ด้วย ราคาแค่หลักหมื่นครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แอร์เย็นไปเดี๋ยวไปดูเครื่องกัน เสียงเครื่อง เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นิ่งเงียบเดินเรียบครับผม ไม่เขกไม่อายไม่ควันนะครับ นี่ เนียนๆเลย เครื่องดีครับคันนี้ ไม่เขกไม่อายไม่ควันน้ำไม่ดันนะครับ ความร้อนปกติเลย ทางไกลวิ่งได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ถือว่า ค่าตัวแค่หลักหมื่น คุ้มค่าคุ้มราคาครับผม เดี๋ยวจะขับให้ดู การขับขี่ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ารถมันได้พวงมาลัย power ขับง่าย แอร์เย็น แล้วก็ได้เครื่องดีเซลด้วยประหยัดน้ำมันนะครับ L200 ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยในค่าตัวแค่หลักหมื่น จัดไปครับ ราคาจัดจำหน่ายนะครับสำหรับ Mitsubishi L200 Strada ปี 2539 ปี 1996 คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับผม 79,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้รวมโอนกรรมสิทธิ์และจัดส่งให้นะครับ 79,000 บาท ระยะทางไม่เกิน 200 กิโลเมตร ส่งให้ฟรี 79,000 บาทนะครับ ค่าตัวสุดคุ้มในราคาสุดคุ้มนะฮะ หลักหมื่น กระบะหลักหมื่น 79,000 ท่านใดสนใจ แวะมาดูรถจริงทดลองขับได้ที่เอกอุบลรถสวย ริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สายตรง 094-281-1331 094-281-1331 เอกอุบลรถสวย ริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานี มาทดลองขับกันได้ครับสำหรับสตาร์ด้าคันนี้นะครับ หลักหมื่นหลักหมื่นคุ้ม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถกระบะ หลักหมื่น หรือว่ารถเก๋งหลักหมื่นหลักแสนนะครับสวยๆมาให้ดูกันชมกันอีกนะครับ หลากรุ่นหลายยี่ห้อมาให้ดูกันเรื่อยๆคันไหนที่สวยเดี๋ยวสรรหามารีวิวให้ดูให้ชมกัน ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาทางเพจร้านนะครับ เอกอุบลรถสวยหรือว่าสายตรงหาผมได้เช่นเดียวกัน 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงทีมงานของเราทุกท่านด้วยนะครับ ทีมงานเอกอุบลรถสวยทุกท่านนะครับ สามารถติดต่อผ่านทีมงานของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ สวย เนี่ยมันบาง มันได้เดิม